สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Dragon Mania สำหรับเดือนกรกฎานะครับ ก็จะมีมังกรระดับตำนานเนาะมังกรประจำเดือนตัวใหม่มานะครับ จะเป็นมังกรตัวนี้เนาะไพ่ปีศาจก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมลองมาแชร์ คู่ผสมพันธุ์ของมังกรไพ่ปีศาจก่อนก็แล้วกันเนาะวิธีผสมพันธุ์เขาบอกว่าให้ใช้ธาตุไฟ ลม ดินและก็น้ำนะครับ ผสมกันจะได้ไพ่ปีศาจแต่จากที่ผมทดลองดูเนี่ย คู่ผสมเอาเฉพาะมังกรที่ผมมีเนาะหาคู่ผสมมันนะครับเพื่อนๆมัน หาจำนวนที่แบบว่าโอกาส1ใน 7 1ใน 5เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากเลยก็เอาเป็นว่าผมขออนุญาตแชร์เป็นคู่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ ตัว มังกรไพ่ปีศาจเนาะ ผมจะใช้เป็นฝั่งหนึ่งครับตัวหนึ่งเนี่ยผมจะใช้เป็น3ธาตุนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยแอกเนสไฟน้ำลมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นธาตุเดียวนะครับเท่าที่ผมหาได้เนี่ยต่ำสุดเนี่ยโอกาสที่เราจะได้มังกรไพ่ปีศาจนะครับเพื่อนๆมันจะอยู่ที่ประมาณ1ใน 12ก็คือเนี่ยครับมันจะมีไข่ทั้งหมดเนี่ย12ใบเนาะส่วนตัวที่เราต้องการจะเป็นตัวริมนี่เนาะเป็นตัวนี้มังกรไพ่ปีศาจนะครับเพื่อนๆแล้วก็จากการทดลองผมใช้เป็นคู่ผสมแบบ2ธาตุกับ2ธาตุแล้วก็3ธาตุกับ1ธาตุเนี่ย ธาตุที่ให้โอกาสที่เราจะได้มังกรมากที่สุดเนี่ยก็คือมันจะเป็นธาตุนี้ครับ ไฟ น้ำลมแล้วก็อีกธาตุหนึ่งจะเป็นดินเนาะสำหรับที่ผมได้ตอนนี้นะครับเพื่อนๆส่วนถ้าเพื่อนๆนะมีใครที่มีคู่ผสมที่มีโอกาสได้มังกรไพ่ปีศาจมากกว่านี้รบกวนลงในช่องคอมเมนต์บอกกันด้วย นะครับน้องๆเพื่อนๆคนไหนมีเนาะก็บอกกันด้วยเพราะว่าผมจะได้ทำตามเพราะตอนนี้เท่าที่หาเนี่ยมันได้โอกาสได้มากที่สุดก็คือ1ใน 12เท่านั้นเอง โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นคู่แรกที่ผมผสมพันธุ์นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไงมาลองดูผมลองกดผสมพันธุ์กันดูก่อนเนาะว่าผมจะได้เกลือหรือไม่เกลือเนาะ โอเคไปกันเลยครับเพื่อนๆนี่อันนี้ผมใช้มังกรใช้ตัวไข่2เท่าอยู่นะครับมันก็เลยจะมีขึ้นให้เลือกผมก็เลือกอันใบใดใบหนึ่งก็ได้โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปมังกรไพ่ปีศาจ นี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงรบกวนลงช่องคอมเมนต์ให้กันด้วยเนาะมีคู่ไหนผสมพันธุ์กันได้แล้วดีๆบ้างอะไรเงี้ยบอกให้เพื่อนๆทุกคนรู้ในช่องคอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ